สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราอยู่ที่ Vaduz นะคะ และเรากำลังจะเดินขึ้นไปที่ ชดุส <laughs> ชดุสอะไรล่ะ เรากำลังจะเดินขึ้นไปที่ Vaduz Schloss นะคะ หรือว่า พระราชวัง Vaduz นะคะ เมื่อคืนนี้หิมะตกนะคะ จนถึงแบบ ช่วงเช้าๆเลยทำให้ตอนนี้เนี่ย หิมะแบบปกคลุมทั้งเมือง Vaduz นะคะ คือข้างล่างเนี่ยก็จะ หิมะเริ่มละลายหมดแล้ว แต่ว่าตอนนี้ บนเขาเนี่ยก็คือหิมะยังแบบ ฟูๆใหญ่ๆหนาๆอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิว เมืองนะคะด้านนู้น จะบอกว่าเราอ่ะเคยมา พระราชวัง Vaduz แล้วนะคะ เมื่อ ประมาณปีที่แล้วเนาะช่วง มิถุนากรกฎาตอนนั้นเป็นหน้าร้อนนะคะ ก็ มันมีถนนที่เดินได้อยู่ข้างๆเรานี่เอง แต่ว่าด้วยความเมื่อกี้เนี้ยคือซื้อขนมปังเสร็จแล้วใช่ไหม แล้วมันมีทางเล็กๆให้เดินขึ้นมา ก็เลย ลองเดินขึ้นมาทางนี้กันว่า มันจะขึ้นมาได้ไหมนะคะ ก็สรุปว่าขึ้นมาได้แต่ว่าทุลักทุเลกันนิดนึงนะคะ ก็ไม่นิดอะทุลักทุเลมากอะ และอันนี้นะคะก็คือทางเดินที่เราจะ เดินขึ้นไปนะคะ ที่พระราชวัง Vaduz เนาะก็คือเนี่ยตอนนี้หิมะก็เริ่มตกลงมาอีกนิดนึงแล้วนะคะ แล้วก็แบบว่าอากาศเย็นมากทุกคน แล้วก็เดินค่อนข้างจะลำบากค่ะ แต่ว่า ก็เดินบนที่หิมะที่มันยังฟูๆอยู่นะคะ จะได้ไม่มีลื่นอะไรอย่างเงี้ย เดินขึ้นมาตรงนี้นะคะ ก็จะเป็น จุดชมวิวนะทุกคน มีกล้องให้ชมวิวได้ แต่ว่า ถ้าจะใช้นะ ก็คือต้องหยอดเหรียญนะคะ 1 ฟรังหรือว่า 1 ยูโรนะคะ หรือว่า 2 ฟรังหรือว่า 2 ยูโร เดี๋ยวเราจะเดินไปต่ออีกนิดนึงก็จะถึงพระราชวังแล้วนะคะ ด้านบนนะคะ เราไปกันเลยดีกว่า อุ้ยเหี้ย Was machst du? โอ้ย Moment, Moment. พระราชวัง Vaduz ที่นี่นะคะก็ยังเป็นที่ที่กษัตริย์เนี่ยอยู่อาศัยอยู่นะคะ เขาก็เลยให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถที่จะ ดูได้เฉพาะบริเวณด้านนอกเท่านั้นนะคะ ไม่สามารถที่จะ เข้าไปด้านในได้เนาะ แต่ว่าแค่วิวด้านนอกอย่างเดียวนะคะ ทุกคนก็แบบว่า <laughs> ก็แบบว่าสวยตรึงตาตรึงใจแล้วอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เรากำลังจะเดินลงกันแล้วนะคะทุกคน ซึ่งทางดีๆก็มีให้เดินลงนะคะ แต่ว่า เราจะเดินตัดภูเขาไปนะคะ ก็จะเป็นทางที่แบบว่ามีหิมะ ท่วมเหมือนกัน แต่ว่ามันก็จะเป็นทางที่ไม่ได้ลาด ไม่ได้สโลปอะไรนะคะ ก็ค่อนข้างจะปลอดภัยเนาะ Wo gehst du hin?
Ja?
Wo gehst du hin?
Nach Hause. Morgen.
หลังจากที่ ทุลักทุเลกับ กองหิมะที่สูงนะคะตอนนี้เราก็เจอทาง ที่เรียกว่าปกติแล้วที่หิมะแบบละลายเกือบหมดแล้วนะคะ